คู่หูที่การันตีมาจาก 007x และ Doyser โคตรโหดพี่
วิ่งเร็วจัดนะครับ
สี่ครึ่งหลอดครับไวโอซับย้ำอีกทีไวโอซับ
เฮ้ยมันทิ้งเพื่อนมันทิ้งเพื่อนอัน
ผม slow แล้วผม
ดีไป
ตีไปแล้ว
slow แล้ว
ดิจิตอลดิจิตอล
ลุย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  มาดิครับ แทงให้อยู่แทงให้อยู่มิกฮิวลิงฮิวลิง
เดี๋ยวไปเดี๋ยวไปเดี๋ยวไป
ปักปักเอา
พี่เก่งให้ผมตัวเดียว
ไม่รถอ่ะ
หมดทีม สวัสดีครับผมวันนี้อยู่กับ Bacon Remix Channel นะครับ ก็ 007x เนี่ยได้แนะนำผมมานะครับสำหรับตัวละครนี้ Violet Support ผมก็ได้เถียงขาดใจเลยแต่มึงโยนเกิน Violet Support แนะนำอะไรมาวะเนี่ย บอกว่า work มิกลองเล่นดู มันเล่นไม่ได้ Violet Support มันโยนใน rank อ่ะเข้าใจปะคนไม่อยากได้ดาวจะไม่เล่น Violet Support เพื่อจะได้ดาวเหรอมันเป็นไปไม่ได้ วันนี้เรามาลองกันผมไปลองหลายเกมแล้วเป็นไปได้นะครับแล้วก็ของดีมาก แล้ววันนี้มี combo มาให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวผมมาดู item ก่อนเลยนะครับ item ชิ้นแรกนะครับเป็น boost การ CC นะครับอันต่อไปนะครับผมก็จะเป็นของ sup นะครับเป็นของ sup บวก HP นะครับผมต้องเป็นบวก HP เท่านั้นนะ ช่วงระหว่างที่เราขึ้น boost เนี่ยมันจะกากนะครับถ้าเราได้ของ sup ที่เป็น HP แล้วเนี่ย มันจะอึดมากเลยนะครับผมต่อไปเป็น item slow นะครับฟอสเคปนะครับนี่คือ key หลักของมันเลยนะครับเวลาเรากิ้งยิงมาเรื่อยๆเนี่ย combo ที่เราห้อยมาด้วยมาแกงก้าเนี่ยจะตามเก็บได้อย่างดีเลยนะครับก็คือเราเน้นป่วนอึดแล้วก็ slow แล้วก็ต่อไปเฮียวกะนะครับตอกย้ำความ slow เข้าไปยิงให้มันเหน็บหนาวให้มันหนาวเหน็บ ต่อไปนะครับเป็นมูรามาสะนะครับมูรามาสะเนี่ยมันเป็น item damage ของเรานะครับมูราเนี่ยจะทำให้เก็บตัวบางๆเนี่ยได้นะครับผมกิ้งยิงรัวๆที่มันโดน slow ไม่ได้ไปไหนอะกิ้งยิงกิ้งยิงกิ้งยิงไม่กี่นัดตายชิ้นต่อไปนะครับก็ตามอัธยาศัยนะครับเห็นเป็นอย่างนี้นะครับผมไวโอเลตออกแท้งแบบนี้มี damage ไหมผมบอกเลยว่าแรงมากและอึดมากต่อไปเรามาดูที่พลังแฝงกันนะครับ พลังแฝงนะครับสีเขียวนะครับผมแนะนำให้เป็นวิ่งนะครับเพราะว่าเราเป็น sup เนี่ยเราอยู่ในแม่น้ำเยอะนะครับผมอันนี้นะครับมันจะทำให้เราเนี่ยได้วิ่งเร็วเพิ่มขึ้น10และฟื้นฟู HP 20 และ mana 10 ทุกๆ5วินะครับมันก็จะมีประโยชน์ในการ regen เลือดเราจะได้ trade มากขึ้นเหมาะสำหรับ support มากขึ้นนะครับอันต่อไปก็คือเปรียบกับพี่เป็นแค่ขอนไม้นะครับผม อันนี้นะครับยิ่ง creep ตายใกล้ๆเราเนี่ยเราจะได้เลือด8นะครับสูงสุด100 stack ก็คือเราจะได้เลือด800นั่นเองนะครับยิ่งเราไปช่วยเพื่อนวิ่งเวทวิ่งเวทวิ่งเลนวิ่งเวท เราจะอึดขึ้นเรื่อยๆนะครับมันจะปวดหัวมากสำหรับทีมตรงข้ามเห็นไวโอเลตเนี่ยจะล้วงไวโอเลตก่อนเนี่ยโอ้โหบอกเลยว่าไม่ใช่นะครับอึดนะครับอารมณ์เหมือนอลิสอะเห็นตัวบางๆพอล้วงจริงอึดอารมณ์นั้นเลยอันต่อไปนะครับต้องมีแน่นอนนะครับผีเสื้อนะครับผีเสื้อเนี่ยจะทำให้สร้างความเสียหายเนี่ย 10% นะครับของ HP สูงสุดนะครับผมก็คือยิงนัดแรกแรงนะครับแล้วก็จะลดความเร็วขึ้นที่อีก 10% มันจะไป combo กับไอเทมของเรานะครับเฮียวกะกับ Frost Cape นะครับผมช่องล่างผมไม่ได้ fix อะไรนะครับ ส่วนผมจะใช้เป็น orb กับอันนี้นะครับผม Gunslinger Gunslinger เนี่ยก็เมื่อเราฆ่าได้เราจะได้ damage เพิ่มขึ้นนะครับ สูงสุด 5 stack นะครับ rune ต้องเป็น rune cri 16 นะครับผม cri 16 มันจะ balance กันพอดีทั้งอึดและแรงนะครับอึดแรงซีซีหนา ตอนนี้นะครับผมอยู่กับมีมาร์กนะครับมีมาร์คพร้อมจะโชว์กันหรือยัง พี่ผมมีคู่หูที่การันตีมาจาก 007x และ Doyser โคตรโหดพี่
ตัวอะไรเนี่ยนี่เราจะเล่นเลน่าในเกมเนี่ย
ไม่ผมให้พี่เล่นมากังก้า คู่กับเวลเลตซับโคตรโหด
ฮะ มากิก้านะ ตัวมันตก meta ไปตั้งนานแล้วไม่ใช่หรอ
ไม่ถ้ามันคู่กับเวลเลตโคตรโหด ผมเลยชวนพี่มาตี
อื
2อ่ะผมคิดดูดิ
ม
ผมแบบตี 2ผมปลุกพี่มา
<laughs>
พี่หลับแล้วอ่ะ
นี่คือแบบเรากำลังจะเข้าไปนอนแล้วบิ๊กทักมาแบบพี่อยู่ปะเนี่ยมีอาวุธลับ
ครั้งนี้ผมแนะนำไปคู่หู3คนนะครับ
อืม
โหดมากเราไปย้อนดูได้นะครับ จากคลิปเก่านะครับผม รอบนี้ผมมาแนะนำคู่หู2ตัวนะครับ เป็นไวโอเลตซับกับมากังก้านะครับ
ไหวเหรอวะมิกเราจะเจอแบบพวกโคตรโหดด้วยนะเนี่ย
ไม่เป็นไรพี่มันชนะทุกตัว
จริงเหรอ
จริง อันนี้เป็น rank 158 ดาวนะครับ แล้วจะเอาดาวไอ้นี่ใช่ไหมเนี่ย พิมพ์เยอะแบบนี้ผมบอกให้เลยครับ การันตีเลยนะครับ สายพิมพ์เยอะนะครับ ผมการันตีเลยหาแน่นอน ใช่ไหมเดี๋ยวถามเจมโค เจมถ้าเจอสายพิมพ์เป็นไงทักพิมพ์อะพิมพ์เก่งๆ การเล่นเป็นไง <laughs> สายหัว <laughs> เจมโคสายหัว เจมโคเจอมาเยอะ ก่อนจะไปชมคลิปนะครับ อย่าลืมกด Subscribe ให้หน่อยนะครับ กดติดตามให้ผมหน่อยนะครับ ทั้งช่องผมแล้วก็ช่องมีมาร์กนะครับ search ไปเลยนะครับเบคอนมีมาร์กแล้วก็ไอสายหัวเมื่อกี้เบคอนเจมโคนะครับไปกดติดตามไปแล้วกันถ้าสงสารนะครับ
ไม่ได้ไม่ได้เอาตัวเล็กเอาตัวเล็กเอาตัวเล็ก
ไม่ได้ ไม่พี่อย่าใช้ skill เยอะเผื่อมันจะอม เฮ้ยมันอมเลสว่ะพี่เอาตัวเล็กต่อเลย
ตัวเล็กเฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่มันไม่ใช่อมเลส
แย่ง
เออ
ผมได้
สวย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  ไหนขอฮิวหน่อยขอฮิวหน่อยสาม stack อะครับ
เฮ้ย มีมาร์คปรมาจารย์ หลบพี่มาร์คไปเดินพี่
หนึ่ง stack หนึ่ง stack หนึ่ง
มานี่
ขออีก stack ขออีก stack ก่อน
แอ
stack หนึ่ง
บ
ไม่ได้ละไม่ได้ละ
ลากออกให้มันเสียเวลา
เฮ้ยสี่มันอันติเข้ามา
เหมือนเกินมันเกิน
สาม stack อะครับไปครับผม
สวย
ได้มัน
ได้ฉีครับฉีที่เดียวฉีที่เดียวสวย
เอ้ยเอ้ยก็มาดิครับ
<laughs> คอมโบหน้าถ่ายนะครับ สุดยอดครับ
ขอฮิวหน่อย3 stack อีกแล้ว3 stack แล้วเฮ้ย ปา slow แล้วปา slow แล้ว
ไม่มี
โอ้ไม่ได้ว่ะไม่ได้ว่ะ
แม่มันเจาะไม่ได้อะเอเลนดอร์มันนานเกินไป แต่เราไปเลสได้ เวทให้หมด เวทให้หมดครับเวทให้หมด พี่ต้องถอยพี่ต้องถอยพี่
เอ้ได้อยู่นะได้อยู่นะได้อยู่นะ
โอ้โหผมออกไม่ทันโอ้แล้วเจอข้างหลังมีปิดพี่ฉีมาปิดพี่ฉีมาปิด
พอดิพอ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 เนี่ยหมายถึงทีมเราพอได้แล้ว
ฉีมาปิดก่อนลิกเตอร์
วิ่งเร็วจัดนะครับ
สี่ครึ่งหลอดครับโอ้เบิร์ดแรงนะครับ นี่คือไวโอซับนะครับไวโอซับย้ำอีกทีไวโอซับ แย่งครับ ไม่ต้องฟาร์มครับไวโอซับมันได้ระยะครับผมมันเลยป่วนป่าได้ดีวิธีการเล่นนะครับเราต้องเข้าป่ามันเยอะๆนะครับ ฉีตีไปแล้วฉีตีไปแล้ว
เอ้ยว้าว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 สี่ว้าว
ไม่ได้ปล่อยฉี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  นี่อัน
ห้าแล้ว5 stack แล้ว5 stack แล้ว
หักมาเล่น <laughs> ทิ้งเขาทิ้งมุกผมมาเลยทั้งกลมก่อยทั้งอะไร
<laughs>
ปล่อยฉีก็ไม่เอา
เราจะเดินเข้าไปอย่างนี้เลยเหรอเราจะเดินเข้าไปเวทเลนเขาตรงๆอย่างนี้เลยเหรอ
ใช่ เนี่ยเอา นี่เอาดูดิเอา
เลนไหมถ้ากันเลนไหม
ตัวเล็กก่อน ที่ต่อซิปไปเยอะแล้วมันจะอมเราไม่ได้
ตีให้แล้วบิ๊ก5 stack 5 stack
ผมยิงไปแล้วผมยิงไปแล้วยังไม่หมดยังไม่หมดยังไม่หมด ยังไม่หมดอะไรเอาหมดทีม เอาไปลองเล่นดูวัยรุ่น
ตัวเราแม่งยืนได้ทั้งวันเลยวะ
<laughs> แล้วมันโป๊กไก่อ่ะพี่
มาฮิวรัวๆอะไรเนี่ยยืนได้ทั้งวัน
เปิดไมค์หน่อยได้ไหม
เปิดไมค์หน่อยมีคนบอกมีคนบอก
ผมต้องฟังมันนะครับเสียเวลาจริง ผมอ้าวพี่มาร์คพนายกับผมคิดว่าไอ้นี่มันเด็กหรือไม่เด็ก
อีเรา ก็มาดิครับฮิวรัวๆฮิวรัวๆมิก5 stack 5 stack ยังยืนอยู่ยังยืนอยู่เพื่อนยังมาอยู่ฮิวอีกฮิวอีก ฮิวอีกฮิวอีก
ไอ้นี่จะตายพี่ไอ้นี่จะตายแล้ว
เราเนี่ยเรายังไม่ตายก่อนเนี่ยยังอีกโอ้ยเกือบ <laughs> มิกดูเลือดเราดิ
อีกนิดเดียวอีกนิดเดียวไปเรื่องไปเรื่อง
เราตีให้เราตีให้เอ้ย
ทิปตายทิปตาย โอ้โหมันฟิกมาหาผมว่ะ พี่
โอ้ยเรียบร้อยมีคนหิวมีคนหิว
เราเปิดไมค์คุยกับมันก่อนนะครับ ว่าไงว่าไงว่าไง
ไม่ได้ฮัลโหลเฮ้ย
ว่าไงว่าไง
พี่ เอาหน่อยเอาหน่อยเอาหน่อยผมแม่งไม่ไหวแล้ว
นั่นไงเป็นไงพี่มาร์คผมว่าแล้วพี่
ทำไมว่าอะไร
เออเนี่ยผมเจ็บคอหมดแล้วพี่คุยกับผมเนอะ
เสียงเด็กจัด
<laughs> เวฟเดียว5 stack
ถ้าติดปุ๊บแล้วมันจะอยู่ที่ผมเหรอ
ใช่นี่ไงนี่ไงแชร์
เฮ้ย ย้
เอาเดี๋ยวเพื่อนเอา
กันไป
าย
ดิ
มายากลมายากล เฮ้ยลืมเล่น
โอ้ solo queue อ่ะของจริงป่ะของจริงป่ะ
ไปแล้วครับ
เอ้ยมันมีคนดักอยู่เนี่ยอ่าน
ของจริงป้าอะไร
ก่อนมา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 ก่อน
เกมโคตรขาดหน้าวันนี้เห็นเกมเสิร์ฟจัดเลยอ่ะ
เว็บกลางว่ะ
เฮียป่าตรงเนี้ย
พูดเลยว่าผมไม่ได้ยินเลยเนี่ยผมฟังผมไม่ดีแต่คนดูน่าจะได้ยินนะครับ
จะมีแล้วฮิวจะมีฮิวแล้ว
เอ้ยเตอร์มาดิผมมาอยู่
เอาป่ะมิกเอาป่ะฮิวป่ะเฮ้ยเพื่อน
ตัดตายยังตายยัง
เอา
เราโดนฮิวดิครับผมฮิวลิง
เอ้ยเฮียมันไม่ตายวะ
แตกโอ้สวย
โอ้โหมีแต่คนลาดนอชีวิตนี่
ฮิวครับผม5 stack รัวๆ
เมื่อกี้มันติดพิษพี่ตายมั้ง
เฮ้ยพี่มิกเปิดไมค์คุยกับผมก่อนอย่าเพิ่งปิด
ใช่ใช่ติด
มันบอกให้ผมเปิดไมค์คุยกับมันว่ะพี่
ผมเหงานะพี่รู้ไหม เอาเฮ้ยปากแซบจังอะไรวะเฮ้ย
โอ้ยไม่สะทกสะท้านเท่าไหร่หรอก
ล้างฮะ
พี่ผมเหงาพี่เปิดไมค์คุยกับผม
ฮิลลิ่งอะครับผม
สวยสวยสวย
วันดีเฮ้ยพี่เฮ้ย
มาดิมาดิมาดิพวกมึงอะมัดรวมกันเข้ามาเลยมัดรวมกันเข้ามาเลย
พี่ พี่ฟังผมอยู่ไหมเนี่ย
ไอ้ผมไม่ได้ยินมันพูดว่ะไอ้ฟังเบาพี่ได้ยินไหมคุย
เก็บ stack ก่อน
ฮัลโหลพี่
กับมันหน่อยดิพี่ ฮัลโหลพี่เนี่ย
อุ้ย โลแบบดิจิตอลดิจิตอลโลแบบดิจิตอล
ดิจิตอล
เขาบอกว่าดิ้งดองดิ้งดองอะเมื่อกี้
โลแบบดิจิตอล
เรามันบอกว่าเราแบบ
คืออะไรวะ
โลแบบ
ดิจิตอล
คืออะไร
ดิจิตอล
พี่
อะไรคือดิ้งดองวะ
ไม่ใช่ดิ้งดอง
มาดิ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 
อีกมาเดี๋ยว5 stack แล้วฮิวให้ ฮิวให้ผมสักที
โลแบบดิจิตอล
แล้วก็เลือดจะเด้งเรื่อยๆครับ
โลแบบดิจิตอลดิจิตอล
หลบแบบดิจิตอลเฉยเลย
ไม่โดนนะไม่โดนนะ สัตว์ป่าสัตว์ป่า
กลางปั๊มกลางปั๊มกลางปั๊มกลางมา
ถอยพอเอา dark เอา
อย่าไปอย่าไปพี่ไม่กดไมค์คุยกับผมก่อนพี่ผมเหงาพี่
dark ถอยเอา dark ถอยเอา dark ถอยเอา dark ถอยเอา
ไม่ถอยไม่ถอย
dark ถอยเอา dark งั้นกูปิดไมค์นะอ้าว
เอ้ยพี่เรื่องเอ้ยโอ้โ
โดนแล้วนะ
ปิดไมค์แล้ว
ห
โดนแล้วครับ
เฮียแหลก
ฟังบ้างดิมึงฟังบ้างดิถอยเอา
แหลกแหลก
dark นี่เฮ้ยถอยเอา dark
เคพี่อ
ดิจิตุอลดิจิตอลดิ้งดองดิ้งดอง
้ยแหลกพี่ เราแบบ เราแบบดิจิตอลดิจิตอล
5แล้ว5 stack แล้ว 5 stack แล้ว
ตายแล้วตายแล้วตายแล้ว
เฮ้ยมันทิ้งเพื่อนมันทิ้งเพื่อน
ผม slow
เราแบบ
อันตีไปแล้ว
แล้วผม slow แล้ว
ดิจิตอลดิจิตอล
ลุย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  มาดิครับวิ่งอย่างเดียววิ่งอย่างเดียว
พี่มีตีคิวเยอะไปแล้วผมทนไม่ไหวนะ
เฮ้ยผมตามนะผมตามนะผมตามนะ
ผมเห็นพี่คิวเยอะแล้วอ่อนไหววะเฮ้ย
ตามเลยเฮ้ยโดนไปเนี่ยมิก แทงให้อยู่แทงให้อยู่มิกฮิวลิงฮิวลิง
เดี๋ยวไปเดี๋ยวไปเดี๋ยวไป
ปักปักเอา
พี่เกมให้ผมก็ได้ดิผมเหงาเนี่ย
ไม่ลดนะครับไม่ลดนะครับ
คอมโบสุดโกงอยากอยู่แต่มันเอาบูมไปแล้ว
ไอ้นี่ไงฮิวอยู่
เนี่ยผมเห็นดาพี่ก็ไปเล่นกันนอก ผมเสียใจนะพี่
เอา dark เอา dark เอา dark ไม่เอาไม่เอาเอาบนเอาบน พี่มันเกิดนะพี่
เฮ้ยมัน
โลแบบดิจิตอลดิจิตอลโลแบบดิจิตอล
skill เราไม่เข้าแล้วว่ะมิก มัน skill เราไม่เข้าแล้วว่ะ
skill พี่ไม่ <laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่พี่มันเกิดแล้วพี่เกิดแล้ว
โอ้ยที่กูตีแล้วก็ตายแล้วเฮียดาร์กลีที่เพื่อนจะจบเกมมันได้อยู่แล้วไอ้เหี้ย
มันไม่ได้
อยู่ให้มิกเอ้ยบวกเลือดเด้งเลือดเด้ง
สวยสวย ไอ้นี่มันมาแล้วผม slow พี่เอามาหน่อยมาหน่อย
เอ้ยทุกคนอย่าเพิ่งยอมกันดิ
slow ทีนึงขอทีนึงเออสวย
ไม่มีไม่ถึงไม่ถึงไม่ถึงตัวระยะทำการไม่ถึง
ผม slow ได้พี่ก็ฆ่ามันเลย
มาดิพี่มาดิเฮ้ยพี่
เห็นแล้วมิก
เฮ้ยพี่ถอยไปผมโจ5-1 เองพี่พี่ชายผมโจ5-1พี่ชาย
อันตีฮิว ฮิวลิง
พี่ชายดิ
เฮ้ยโอ้โห
สโล
พี่ชาย
damage อย่างนี้
มู
ชายดิพี่ชาย
สโลมู
เน่เน่พี่ชาย
แล้วก็ครับอีก
เฮ้ยพี่ชาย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 เฮ้ยเฮีย
ฉี พุ่งไปแล้วพี่ผมสโลฉีอยู่พี่
อุ้ยอุ้ยรัด เช่นรัด
จะรอ
ฉีเดิน
รัด
อยู่จะรอ
ไม่ออกฉี
ทุกคนเลย
อยู่จะ
เดิน
ฮัล
รอจัด
ไม่ออกฉีเดินไม่ออก
โหล
ฮิวลิง
ปัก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  ปักปัก
การันตีแน่นอนของดีตำราจากตำรา ROV ที่ยังมีชีวิตอยู่ ของดีเอาไปเล่นกัน
แม็ก เลือดไม่ลดเลยตัวหลังไปเลย
คู่นี้นะครับมันค้ำจุนกันดีมาก รับไปครับนี่ครับ159ดาวอุ้ย Brave Point จะเต็มแล้วตาต่อไปก็เป็นตาที่เราจะแพ้นะครับเป็นดาวอาถรรพ์นะครับใครเป็นบ้างคอมเมนต์มา
เราที่หนึ่งว่ะ
เฮ้ยแน่นอน
MVP
โอ้โหหน้าไถกันทั้งคู่แล้วผมก็ได้เหรียญธนูเงินมาด้วยครับ
ไม่ประเด็นคือเรา tank damage 32% น่ะ
<laughs>
<laughs> damage ที่หนึ่ง
โอเค
tank damage ที่หนึ่งเหมือนกัน
โอเคครับก็ถ้าใครชอบนะครับฝากกดติดตามช่องเบคอนมีมาร์กนะครับแล้วก็เบคอนรีมิกด้วยนะครับฝากกดติดตามหน่อยนะครับผมมารอติดตามนะครับว่าคลิปหน้าจะเป็น combo อะไรนะครับผมวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับไปแล้วทุกคนบ๊ายบายสวัสดีครับ
บายครับผม